พระเวสสันดรอ่าลองดูในนี้อย่างนี้นะ พระเวสสันดรครองราชนะครองเมืองตั้งแต่อายุได้สิบหกพรรษาอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงหรือนางมัทรีมีโอรสมีธิดา โอรสพระโอรสคือชาลีเจ้าหญิงคือกันหา พระเวสสันดรเป็นเป็นคนใจบุญสร้างโรงทานไว้ในในพระราชวังถึงหกแห่งทีนี้ที่มีปัญหาเนี่ยมีช้างคู่บ้านคู่เมืองก็คือช้างปัน ช้างอะไรคะ ปัจจัยนาคนะ ก็เป็นช้างมงคล ทีนี้ต่างเมืองเนี่ยเขาก็ส่งทูตมาขอช้างช้างเนี่ยคือเป็นของคู่บ้านคู่เมืองจะต้องอยู่กับเมืองของพระองค์แต่พระองค์เนี่ยก็พระราชทานให้กับผู้ที่ต่างเมืองไป เพราะฉะนั้นชาวเมืองก็พากันไม่พอใจโกรธแค้นพระเจ้าสนชัยก็เลยพี่เป็นบิดาก็เลยขับออกจากบ้านจากเมืองนะขับออกจากบ้านจากเมืองก็คือไล่ออกไป ให้ไปอยู่ที่เขาวงกตในป่าหิมพานต์นู่น นะ ทั้งหมดพระเวสสันดรนางมัทรีกันหาและชาลีก็เลยออกจากเมืองไปด้วยกันแต่ไม่ได้ออกไปธรรมดามีข้าทาสบริวารช้างม้าวัวควายตามไปเต็มไปหมดเป็นขบวน นะคะ ทีนี้ระหว่างทางที่เดินทางไปเนี่ย สิ่งที่พระองค์ทำก็คือบริจาคทุกสิ่ง ทุกอย่าง นะให้กับ ให้กับผู้คนที่มาขอ นะคะให้คนที่มาขอเอ่อ พระองค์ก็เลยเดินไปถึงเขาวงกต นะเดินทางไปในป่าลึกที่เขาเรียกเขาวงกตแล้วก็ไปเพื่อที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนาไปบวชนะคะทีนี้พอไปบวชอยู่ที่เขาวงกตมันก็มี บุคคลที่น่าสนใจก็คือที่หมู่บ้านหนึ่ง ที่แคว้นกลิงคราชก็มีครอบครัวผัวแก่เมียสาวคู่หนึ่งก็คือเฒ่าชูชก นะเป็นขอทาน แต่ขอทานนะมีเงินเยอะ เห็นไหมขอทานมีเงินเยอะเก็บเงินไว้มากก็เลยเอาเงินอันมากมายเนี่ยไปขอภรรยามาชื่อนางอมิตดา ทีนี้นางอมิตดาเนี่ยก็รู้ว่า คือคืออยู่ตรงเนี้ยอยู่กับเฒ่าชูชกเนี่ยตอนแรกก็ไม่ทันคิดอะไรมากแต่ว่า พวกแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะดูถูกอะไรอยู่เรื่อยผัวแก่อะไรจะทำอะไรได้มีคนรับใช้ไหมอะไรคือกลัวเหมือนจะลำบากแต่นางอมิตดาก็เลยบอกเฒ่าชูชกว่าให้ไปขอ คนรับใช้มาเฒ่าชูชกก็นึกถึงใครกันหาแล้วก็ชาลีซึ่งเป็น บุตรของพระเวสสันดรนะคะก็เลยไปขอไปถึง เขาวงกต นะก็ผ่านอะไรไปเยอะแยะมากมายระหว่างนั้นมีก็จะมีพรานเจตบุตรอะไรเยอะแยะแต่ก็สามารถไปนำ กันหาและก็ชาลีเนี่ยกลับมาเป็นคนใช้ของตนได้นะคะ ก่อนที่จะลากมาเป็นแบบนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ ก็เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นเยอะแยะอย่างยกตัวอย่างเช่นนางมัทรีเนี่ยปกติเข้าป่าหาผลไม้ วันนี้เทวดาดลใจรู้ว่าเท่าชาชกไอ้เท่าชูชกต้องมาขอกันหากับชาลีแน่ๆเลยถ้านางมัทรีกลับมารวดเร็วมาก พระเวสสันดรก็ไม่สามารถบำเพ็ญทานบารมีได้ก็คือไม่สามารถยกลูกทั้งสองให้ได้ก็เลยแปลงกายเป็นสัตว์ป่าอะไรที่น่ากลัวมาขวางทางไว้ไม่ให้นางมัทรีกลับบ้านได้ แล้วในขณะเดียวกันเด็กน้อยสองคนนี้ได้ยินเท่าชูชกมาขอตนเองก็แอบหนี ด้วยความฉลาดก็เดินถอยหลังเคยได้ยินไหมที่เดินถอยหลังลงไปในสระบัวแล้วก็ไปแอบในสระบัว ประมาณว่าเหมือนขึ้นไปแล้วแต่ตัวเองอยู่ไหน อยู่ในสระบัวแต่ว่าพระเวสสันดรก็รู้ก็เลยให้ลูกเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ให้กับใครไป ให้ให้ไปกับเท่าชูชก สองคนนี้ก็ไม่เต็มใจก็ลากถูลู่ถูกังไป นางมัทรีก็ถูกขอเหมือนกัน นะ เทวดาหรือพระอินทร์ตัวเขียวๆเนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดมีใครมาขอนางมัทรีไปพระเวสสันดรยกให้ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวอีกก็เลยแปลงกายมานะมาขอ มาขอนางมัทรีกับกับพระเวสสันดร พระเวสสันดรยกให้ไหม ให้แต่แต่ทำไม พระอินทร์ ที่แปลงกายมาก็ฝากไว้ก่อนให้แล้วนะแต่ฝากไว้ก่อนให้อยู่ด้วยกันให้อยู่ที่นี่ อันนี้ เอ่อ เรื่องนี้ มันเป็นการบำเพ็ญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ นะคะเพราะนั้นพระเวสสันดรให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ชี้แจงให้นางมัทรีทราบในเรื่องของลูกนะคะ ต่อไป นี่อันนี้ตอน พระอินทร์แปลงเป็นพราหมณ์มาขอนางมัทรีนะคะเพื่อให้การบริจาคทานครั้งนี้สำเร็จสมความมุ่งหมายนะคะเพราะว่าในชาติต่อไปเนี่ยพระองค์จะเป็นใคร จะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอันนี้เป็นชาติสุดท้ายนะคะก็ขอให้หมดเลย พระเวสสันดร ก็ยกให้ทีนี้พอมาถึง กันหากับชาลีนะคะกันหากับชาลีก็ถูกลากมาถูกไหมโดยด้วยด้วยความไม่เต็มใจก็มาถึงทางหนึ่งก็ มาถึงเมืองสีพีซึ่งเป็นเมืองของกันหากับชาลีนี่แหละที่มีพระเจ้าสนชัยพระเจ้าสนชัยก็จำหลานได้ก็โอ้ดูแลเป็นอย่างดีข้าวของเงินทองอาหารการกิน ตาชูชกเป็นสัญลักษณ์ของความโลภมากกินจนท้องแตกตาย ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ใช่ตาย นะ สุดท้ายพระเจ้าสนชัยก็เลยจัดขบวนให้มารับพระเวสสันดรกับนางมัทรีนะมาถึงกับพระนครนะคะแล้วก็อีกเมืองหนึ่งก็เอาช้างมาคืนนะคะอันนี้ก็เลยทำให้ในเรื่องของทานบารมีของ พระเวสสันดรซึ่งเป็นชาติสุดท้ายได้ประสบความสำเร็จสุดท้ายพระเวสสันดรก็กลับมาครองเมืองเหมือนเดิมนะคะตอนนี้เป็นตอนที่คุณครูบอกว่าหกกษัตริย์เจอกัน ทำให้เกิดฝนโบกขรพัด นะฝนเม็ดสีแดง ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมฝนเม็ดสีแดงที่ จะใครจะให้เปียกก็ได้หรือไม่เปียกก็ได้ นะตกในอาคารบ้านเรือนในร่มหรือกลางแจ้งก็ได้แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงสองครั้งเท่านั้นนะคะในสมัยพุทธกาลครั้งหนึ่ง นะคะในสมัยของพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งแล้วก็ในสมัยที่เป็นพระเวสสันดร นะเพราะนั้นเนื้อหาโดยละเอียดหรือเรื่องราวเหล่านี้นักเรียนต้องอ่านให้ละเอียดเหมือนกับเรื่องอะไรคะพระมหาชนกคุณครูจำได้ว่าเด็กๆเนี่ย อ่านกันมากในเรื่องของพระมหาชนกใช่ไหมเอ่ย ใช่เพราะนั้นมีอีกตั้งหลายเรื่องที่น่าสนใจเรื่องนี้ก็ลองไปอ่านดูอันนี้ให้ให้นักเรียนดูคร่าวๆนะคะว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างยังมีอีกหลายเรื่องทีนี้ในเรื่องของทศชาติ ที่คุณครูให้ชื่อเด็กๆไปนะคะเมื่อนักเรียนไปเจอหนังสือหรือไปเจอ ละครหรือไปเจอภาพยนตร์ในโทรทัศน์หรือในเรื่อง ภาพยนตร์จอใหญ่ๆก็ดีก็ให้เด็กๆได้หาความรู้เพิ่มเติม ก็เราก็ต้องอ่านไปบ้างก่อนถูกไหมดูพื้นฐานก่อนว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้านักเรียนไม่ชอบหนังสือที่มีภาพหนังสือที่ไม่มีภาพก็มีเยอะแยะเกี่ยวกับเกี่ยวกับชาดกนะคะเพราะว่ามันมีเยอะแยะมากมาย